ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับทริปนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดตาก ซึ่งใช้เวลา 4 วัน 3 คืน และนี่จะเป็นวันที่ 2 จะพาเดินขึ้นดอยหลวงตากกันครับ พวกเราจะพาไปชมว่ามันจะเดินยากขนาดไหน จะเจออะไรยังไงบ้าง และไปชมครับกับทริปตาก 4 วัน 3 คืน EP 2 ได้เลยครับ
เป็นเกาะครับ เป็นแม่น้ำกว้าง
แต่ว่า ไม่ลึกใช่ไหมครับพี่
มันก็มีลึกเป็นบางจุดครับ
เป็นวังปลาอะไรอย่างงี้นะ
ครับมีส่วนของวังปลาเป็นบางส่วน
น้ำอย่างนี้นะปลากด
หลายอย่างครับแต่เป็นปลาแม่น้ำ
อยากกินเลย
ปลาชุบไหมครับ
เยอะครับปลาเยอะแต่ไม่ค่อยมีปลาขนาดใหญ่
อ๋อ
ส่วนมากจะติดที่เขื่อนไม่ค่อย
เข้าใจ ผมเข้าใจว่าก่อนมีเขื่อนเนี่ยปลาจะเยอะกว่านี้ ทีนี้พอมีเขื่อนปุ๊บปลามันจะไปขังอยู่ข้างบนแล้วมันไม่ลงมากัน ลงมาไม่ได้
โบ โบ
อุ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้
โคตรเท่เลย ดีจัง ได้กินไก่อะสิ ได้กินไก่อะสิ
ตั้งด้านนี้แหละ
เหยียบน้องเหรอ ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไรครับ คุณต้องการอะไรครับ ที่นี่ก็คือแคมป์บ้านห้างดาบเอ จะมีน้องหมาคอยต้อนรับเราด้วย แสนรู้มากๆครับ ที่นี่จะเป็นจุดนัดพบกับเจ้าหน้าที่อุทยาน และจะมาโหลดน้ำหนักให้ลูกหาบกันตรงนี้เลยครับ และจะมีรถของชาวบ้านเนี่ยนะครับ มารอรับเราไปยังจุดเริ่มเดินครับ ที่นี่ก็จะมีร้านข้าวไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่มารอขึ้นดอยหลวงตาก มีห้องน้ำและสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกระเป๋ากันเล่นๆดูครับเพื่อนๆ
พี่ต้องการลูกหาบกี่คนนะครับ
คนเดียว
อ๋อคนเดียวพี่
14
14เร็ววะ
เดี๋ยวน้ำอีก17
เมื่อกี้เท่าไหร่14อ่ะ
มึงลูกหาบย่อมๆแล้วจริง
คนต่อไปครับ
เป็นทางหลักดวงพรสมิติกรกุล เฮ้ย
โอ้โหโคตรเบา
2เฮ้ย
มึง
ให้เขาเถอะผู้หญิง
โคตรเบา
นี่เดี๋ยวดูของกู10เฮ้ยเท่ากัน12
ช่วยยกของผมให้หน่อยครับ ของน้าข้าง14เดี๋ยวดูของผม โอ้โห
8
เราก็มาถึงจุดเริ่มเดินกันแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะเดินเป็นระยะทาง 11 กิโลเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพวกเราจะเดินไหวกันหรือเปล่า
ครับ
ห้องน้ำเขาขุดหลุมให้ปะ
ไม่ครับ
ไม่มี
สบายแล้วครับ
โอ้
ไม่มีด้วย
เลือกเลยครับชอบไหนเอาเลยครับ
ข้างบนมีแหล่งน้ำไหมฮะ
นี่ครับ
อ๋อมีเหรอฮะ
มีตาน้ำครับ
อ๋อตาน้ำดื่ม
ดื่มได้ทำกับข้าวได้อาบได้
อ๋อหาได้ด้วย
ใช่
แจ่มเลยพี่
เดี๋ยวพาไปดู
อาบน้ำได้นี่ดีเลยนะ
ใช่ใช่
ร้อนนี้
เพราะว่าอยากอาบน้ำอ่ะ
ตาน้ำมีทั้งปีไหมฮะ
ทั้งปีครับ
ว้าว
เหมือนน้ำแร่
ครับ
เรียกน้ำแร่ดอยหลวง
โอ้ชัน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  ไปทางไหนวะ
เอาอะไรมาเนี่ย
อุ้ยนี่ดอกหญ้าเต็มเลยนี่ ที่แขนเธอค่ะ
โอ้หนอน
เก็บ
ร้อนมาก
ไม่มีลมใดๆเลย
ตากนี่คือไม่เคยมาเจอแบบ ลมล่มๆเลยอะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเลย
ไป
มาทีไรก็แดด
สมชื่อจังหวัดตากไหม
ครับหลังจากเมื่อกี้ก็นั่งพักกันอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับพอหายเหนื่อยแล้วเนี่ยเราก็มาลุยกันต่อได้เลยครับ เอ้าหัวชนต้นไม้ไปแล้วหนึ่งยังไงเพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะครับ
อาบน้ำบ้างนะเหม็นที่หายเลย ไป อะไร มองหน้าทำไม ไปอาบน้ำบ้างนะเราอ่ะ กลิ่นแรงเชียว อะไรอะไรอะไร ไม่กินหรอก อย่ามองอย่ามอง แล้วก็เบรกกินข้าวครับเพื่อนๆหมาก็คอยจะแย่งครับ โอ้โหดูสิ ข้าวเหนียวไก่ครับ กินข้าวเหนียวไก่ ตุนมา แล้วก็มีข้าวต้มมัด หมาก็จะแย่งกินครับโอ้โหชีวิต คนยังไม่พอกินอยู่แล้ว ไอ้โบ้ ไปลงล่างมีอีก2 คน ไป ดูหมา บอกให้ไปก่อนก็ไม่ไปครับเพื่อนๆนั่งรอด้วย ไล่ก็ไม่ไป โบ ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เฮ้ย ไปก่อนเลยเพื่อน เฮ้ย บอกให้ไปก่อนก็ไม่ไปนั่งรอด้วย เราใกล้ถึง จุดตั้งแคมป์แล้วครับเพื่อนๆ เข้าป่ากล้วยมาแล้วครับ ค่อนข้างแคบกันเลย แล้วก็ค่อนข้างชื้น สงสัยแถวนี้จะมีทากครับ ต้องรีบไปให้ไวที่สุด อันนี้เราก็นำเพื่อนๆมาไกลเลย เพื่อนๆอีก2คนไม่รู้ไปไหน หายไปเลย ที่มาถูกเพราะว่ามันมีหมา2ตัวช่วย นำทางมาครับ หมา2ตัว พาเรามาครับนำทางเรามา เราหยุดหมาก็หยุดด้วยครับ เราเดินมันก็นำหน้าเราไปครับ น่ารักมากขยันทำงานมากครับ แต่คนโคตรเหนื่อยเลย ถึงจุดกลางเต็นท์กันแล้วครับโล่งๆเลยครับ ไม่มีใครเลย มาถึงเป็น2คนแรกเลยครับ มีไอโบ้นำทาง นี่มีไอโบ้2ตัวคอยนำทางให้ครับ
มาอย่าไปแย่งเพื่อน
โอเค มาถึงก่อนเรากางเต็นท์ก่อนเลยดีกว่าครับ
อุ้ยหลายที่เลยเด้อนี่
แสดงว่าอยู่ในรองเท้าเนี่ย
เนี่ยเหรอไม่รู้ตัวเลย ลาดไปแล้ว
มาเดี๋ยวฉีดให้
จริงๆแค่เช็ดก็น่าจะพอนะ เดี๋ยวเราไปตาน้ำก็ล้างแม่งเลยจบ
ผมนึกว่าเขาอาบน้ำมาแสดงว่าต้องเป็นลำธารใหญ่
รีวิวการอาบน้ำที่เขาหลวงตากครับ สดชื่นมากครับเพื่อนๆโอ้โห ไม่อยากออกเลย สบายจัด ใครบอกว่าไม่มีที่อาบน้ำ อาบให้ดูเลยครับ ที่เขาหลวงตากครับ สดชื่นครับ โอ้โหเดินมาก็เหนื่อยแล้วครับอยากอาบน้ำเหนียวตัวมาก ที่นี่มีทากด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมโดนไป 4-5 ตัวที่ข้อเท้าครับไม่รู้ตัวเลยตอนเดินผ่าน ป่ากล้วยครับ เอาเรื่องครับทากเอาเรื่องครับ อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกครับ
ครับและนี่ก็คือต้นสนเดียวดายเป็นจุดไฮไลท์นะครับถ้ามาดอยหลวงตากแล้วเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ด้วยนะครับระหว่างทางจากจุดตั้งแคมป์เราจะเดินผ่านเนินโล้หลวงวิวก็คืออลังการสุดๆไปเลยครับ พอพวกเราเนี่ยถ่ายรูปนั่งดูวิวกันสักพักหนึ่งนะครับก็เดินกลับแคมป์กันแล้วครับ แล้วก็จะกลับไปทำอาหารเย็นกันครับและเดี๋ยวไปดูอาหารที่พวกเราทำกินกันเป็นมื้อเย็นนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะลาเพื่อนๆไปด้วยอาหารมื้อเย็นแสนอร่อยนี้แหละครับ แล้ว EP หน้าเราจะพาไปขึ้นดอยสอยมาลัยฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่าซื้อเขียงแบบพับได้
เอาอะไรอีกหอมเหรอมา
หั่นตุ่มนั่นแหละหั่นตุ่มนั่น
ได้
แล้ว อันนี้กี่ฟองอ่ะ
สาม
อ๋อ
อุ้ยไม่มีข้าวนี้ ว้าวกินดี ว้าวสว่างมาก ไม่น่าเชื่อเนาะ
ว่า
ว่าจะทำเยอะขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิ